สวัสดีค่ะ เจลลี่เจนจากไฮด้านะคะ
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยเค
มาช่วยจริงมาช่วยจริง
โอเมก้า
มันตอบไปแล้ว
ไม่ก็ตอบไปแล้วก็ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม
สวัสดีครับแล้ววันนี้อยู่ผม KK นะฮะแต่เป็นช่องของใจร้าวครับผม
วันนี้เรามากับหมู่สตรีมเมอร์แต่มีหนึ่งคนที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาแนะนำตัวครับแขกรับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ เจลลี่เจนจากไฮด้านะคะ
ก็ปกติฉันไม่ค่อยพูดหรอกว่ารักเธอแค่ไหน
เรายิ้มอยู่ นี่มันอะไรกัน
คนที่เรียกว่าฮอตที่สุดในช่วงนี้นะแข่งโปรลีกมาชนะไหม
ชนะ1แมตช์
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็ถือว่าชนะหนึ่งแมตช์
หนูลงแล้วหนูชนะ
จริงเหรอ
จริงปะเนี่ยชนะใจคนดู
ชนะใจพี่ด้วยป่ะชนะใจพี่ด้วยป่ะชนะใจพี่ด้วยป่ะ
อุ้ย
อุ้ย
อันเนี้ยถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยพี่จะบอกว่าอย่าไปเล่นกับไฟแต่อันเนี้ยพี่จะบอกว่าอย่าไปเล่นกับย่า
พี่ อย่าไปเล่นกับพี่
เอาพี่ วันนี้เราจะมาเล่นทายภาพในเกม ROV แต่เราจะให้สิทธิพิเศษนะครับทุกคนก็คือถ้าตอบผิดโดนค้อนลงแต่ลองตีโชว์หวยนี่เลย
เฮ้ยเดี๋ยว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 
กูไม่เล่นแล้วนะกูไม่เล่นละตีแรงเกิน
กติกาง่ายมากนะครับทุกคนเห็นภาพปุ๊บยกมือได้เลยเราได้ตอบคนเดียวแต่ถ้าตอบผิดรอให้คนอื่นตอบให้หมดก่อนซึ่งใครตอบได้ก่อนก็ได้คะแนนไปลุยเลยดีกว่าข้อแรก
เฮ้ยเชี่ย
ที่อะไรเนี่ย
ไม่พี่วิวยกครั้งแต่ลูกจะเปิดก่อนลูก
โกงไอ้โกง
ให้พี่วีตอบเอาไว้พี่วีตอบ
ให้เกียรติรุ่นพี่ป่ะ
ให้เกียรติรุ่นพี่
พี่ตอบได้นะ
แลส
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
ฮะ
อ๋อ
ไม่
มันเป็นตัวที่กูเกลียด
มันง่ายไปไหม
มันคือส่วนไหนของแรดอะ
หมัด
มันคือหมัด
หมัดไฟอ่ะ
ตอนแรกกูรู้ว่าจะแบบ
จริงๆมันไม่ชื่อแรดมันชื่ออะไรชื่อเต็มมัน
แรดมวยไทย
แรดมวยไทย
แรดมวยไทยเอาจริงเมื่อกี้มึงคิดว่าตัวอะไร
ตอนแรกกูคิดว่าจะล็อกหลบเอามาแบบยากๆเลยแบบทันจิโร่อะไรอย่างเงี้ยเลย
คุณนึกว่าดาซี่ร่างไฟ
โอ้ยหนูคิดว่าดาซี่ร่างไฟใช่
กูคิดว่าบัตเตอร์ไฟฟีนิกซ์
เดี๋ยวอันนี้คือมี skin ปะ
ไม่รู้
ไม่รู้
แต่คิดว่าผสมคิดว่าผสม
โอเค
อ่ะข้อแรกแอนวี1แต้ม
ผมให้ง่ายละง่ายละ
อ่ะต่อไปเลย
ไปเลย
เฮ้ย
ไปสอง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 
เฮียอะไรอ่ะ
มันตอบไม่ได้โดนผมนะสามพยางค์
ไม่ต้องเชื่อมันพี่ตอบเลยไม่ต้องเชื่อมันไม่ต้องเชื่อมัน
สามพยางค์
ไม่ต้องเชื่อมันมันปั่นพี่มันปั่น
อะไรคิวกรอไม่ใช่มันมีอันนี้อยู่ข้างๆ
ผมยกให้กูต่อนะกูต่อนะ
หมดเวลามันคือ
หมดเวลาแล้ว
โอเค
แอนเน็ต
อ้าวโดน
โอ้
ยตีไปเลย
ไม่ได้ไม่ผ่าน
ไหนเคมึงสมมติมึงตอบผิดสมมติไอเคตอบผิด
ป้ามากูยอมแล้ว
โอเคงั้นผมขออนุญาตตอบนะครับ อันนี้ถ้ากูตอบผิดให้หวด2ทีเลย
เฮ้ย
อันนี้กูโคตรมั่นใจเหรอ
อ๋อครับแต่เปลี่ยน
ไม่ใช่สิ
เปลี่ยนคนหวดนะ
เดี๋ยวน้องหวดแล้วเดี๋ยวดราม่า
งั้นช่วยดราม่าพี่ผมด้วยนะครับสักทีไม่ไหวแล้วเยี่ยวสแกนกู
มึงมั่นใจเปล่า
กูมั่นใจ 100% กูบอกอย่า skin ได้เลยอะคิกซี่ skin หมวกเวทมนต์
คิกซี่เวทมนต์
ก็ตอบไปนั้นอยู่
ทำไมคุณรู้อ่ะ
เพราะมันเป็นตัวอยู่ข้างๆ
นี่ยังไม่เคยซูมดูเลยนะ
นี่กูชอบเก็บรายละเอียดแบบนี้จำได้เพราะว่าเวลาในเกมที่มันมาขยับอ่ะมันจะชอบมีตัวเวทมนต์ลอยๆอยู่
ไม่ได้ซื้อ skin นี้ skin มันแพง
เฮ้ย
ไม่มีตังค์ซื้อ
skin ทำไม skin ระดับ M ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่มีตังค์ซื้อ
skin ตารางไอ้คนนั้นน่ะระดับ M ใช่ไหม
กูโจรเนี่ยกูไม่มีตังค์ซื้อเฉย
ไม่ได้อย่าพูด
community S บวกนี่
S บวก
community S บวก
S บวกเหรอ
กูไม่ได้พลาดพิงกูแค่บอกว่ากูไม่มีตังค์ซื้อ
community S บวกมันมีที่ไหน S บวกอ่ะมึงแค่คุยกันไม่รู้เรื่องไอ้สัส
อีสปอร์ตมึงอ่ะอยู่ระดับอะไรกู S
เหมือนมึงแบบไปพูดในวันนั้นไม่ได้มึงมาลงคลิปเนี้ย
พวกกูเยอะวันนี้พวกกู
ไปต่อ
ไปต่อมา
ซื้อการไลฟ์เหรอพี่คนแรกผมเสียสละให้เคก่อน
กูตอบกูโง่แล้ว
เดี๋ยวเอาไป
ตอบพี่ไอ้โค้ไอ้เคกูสังเกตละสีม่วงแพ้โอ
เคตอบไม่ได้หรอก
เสียงใครวะ
ไอ้เหี้ยหลังกล้องบ่อยเคตอบไม่ได้หรอก
เขามินนะเขามิน
โอเมก้าครับ
เย็ดเค
โคตรโง่
ถ้ากูตอบผิดกูโง่แล้ว ยังไม่ตั้งหลักเลย
ไอ้เหี้ย
หนูคิดว่ากูเวลา
โกเวล่า
โกเวล่า
หนูไม่รู้
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย
อาวุธไอ้สัส
กูนึกว่าเอมิลี่
จริงผมดูไอ้นี่ skin ม่วงไอ้ skin อวกาศ
ใช่
อันนี้วิเคราะห์จากอะไรครับโชว์วิเคราะห์
หนูเคยซูมดูค่ะ
ฮะหนูว่างเหรอหนูว่างเหรอ
แบบหนูเคยเจอไงก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงตอนที่มันเข้ามา
อ๋อแบบว่าดูตัวว่าเป็น
ใช่
ถืออะไรมันก็มีความสงสัยได้นะถ้าผมซูมตรงเนี้ยผมจะซูมไป
ผมรู้ว่าซูม
ผมรู้
รู้
อาจจะเป็นหมวก
ใช่หมวกข้อที่4ครับ
เฮ้ยเฮ้ยยกว่ะเฮ้ยเฮ้ย
มันเน็ตเทียว
ไอ้เคตีขึ้น
ความหวัง
ไอ้เคมึงจะดูนะตอนเนี้ยคอมูใช้หมดกำลัง
เป็นคือก็เราจะทำให้กูดูคนนี้
เป็นไรเอาเลย
เหี้ยอยู่แล้ว
อันนี้คือหัวหนูตอนแรกพี่จะติ่งเนี่ยหนูรอดใหม่ไหม
เรียกตีหนูลงจริงๆเหรอ เรียกตีหนูลงจริงๆเหรอ มันจะเจ็บ
เฮ้ย ไอ้ถ้าตี
ก้ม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 
ก้ม
พูดแล้วพูดแล้วก้ม
แต่ทำไมกูเป็นคนโดนอ่ะ
เอ๊
แต่ทำไมกูโดนอ่ะ
ก็มึงบอกให้เขาสิ
ใช่ไม่ได้ไม่มีการพูดเล่น
มากูรู้คิดว่าใช่มันมีคลื่นเกลียวน้ำอยู่
อุ้ยคลื่นเกลียวน้ำไอ้เชี่ย
ไม่
กาโล
ตัวนี้เนี่ยกูใบให้มันมีปลาด้วยข้างหลัง
มึงต้องใบมึงตอบมึงตอบมึง
เฮ้ยเซฟิร่า
โอ้ยกูไม่ไหวแล้วแต่เวลามึงเอาหัวไปดิ
น้องเขาตีกูแล้ว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะตีซ้ำ
ไอเนี่ยคลิปญี่ปุ่นอ่ะ
ตัวอะไร
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ย
อันนี้ฟรีนะอันนี้ฟรีนะ
อันนี้ฟรีนะ
ไอ้เป็ดไม่ได้ตอบไอ้เป็ด
หัวกูมากเลยตอนเนี้ย
แบง
ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
เอาจริงไม่รู้เลยตอบมั่วๆแล้วกันอาจิอ่ะ
ไม่ใช่มันหวานไป
ขอคำใบ้
มันหวานไปแต่ไม่รู้
ให้น้องตีไหมไปยื่น
ให้พรให้พร
อ่ะผมตอบผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นผลึกผลึกถ้าเดากูว่าเป็นธนูของเทวนาถครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อมึงแกล้งตอบผิดนี่เองเพื่อนโดนตี
คือหนูอยากลองแบบลองเฉยๆ
ลอง
รู้ว่าแบบบัตเตอร์ไฟหรือเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อบัตเตอร์ไฟนั่นใช่
มีค่าลองพี่ต๋องเมื่อกี้เจนตีพี่
โอ้ยเอาไปโดน
กูแม่งมีแต่พวกสุภาพบุรุษไม่มีใครแจกความเท่าเทียมเลยแบบ
กำลังจะมี collab กับศิลปิน
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ไม่ได้ตาม
ก็เงียบเอลสูครับ
ผิดค่ะ
เอาตัดเลยให้ตื่นขอตื่นขอตื่นขอตื่น
โอ้ยขอแค่ตัวครับเดี๋ยวผมรู้แล้ว
คือชอบโรตี
ไม่ได้
อันนี้คือจะไล่ให้จบ
มีใครรู้ก็ล่ะ
ไม่ได้
มีใครรู้ก็ล่ะ
เอาปวไม่ตอบ
เวเลส
ผิด
อาตี
กูรู้ของจริงกูขอไม่มีทางพวกมึงถูกแล้ว
อ่ะ
สามทีเลย
อ่ะเอาเลย
ไฮโน่ครับ
อ๋อไฮโน่อังลีเหรอ
อ๋อไฮโน่ตัวใหม่ปะอันนี้จะเป็น
อ๋อแต่มันเข้าเกมแล้วเข้าเกมแล้ว
ไอ้นี่
เข้าแล้วเหรอ
ใช่ที่เป็น skin ที่มากับไอ้
คู่ดอเรีย
ไง
นี่มันคุ้นจังวะ
กูว่าใช่
ใช่ง่าย
เบลดาบเกลียวขึ้นดาบตัดเลือด
ตอบ
ทาชิ
ว่าแล้วกูว่าแล้ว
ชื่อมันชื่อว่าบิลโลครับ
เย้ใช่มันคือเมโลใช่
ที่บอก
หนูไม่ตอบ
ก็หนูยกไม่ทันอ่ะ
โอ้เชี่ย
บิวโล
เฮ้ยกูไม่เคยเห็นมันมีน้ำด้วยเหรอวะ
มี
มันเป็นฉลาม
ฉลาม
3 2 1ใครอ่ะเคเหรอ
ชิบหายแล้วคืออะไรวะ
มึงแล้วมึงก็ขบหา
ไม่รู้ก็โง่อ่ะโง่
โง่
มึงตอบไม่ถูกนะมึงกลับไปเล่นโกลเด้นสปาตูร่า
ดิลาซี่
เอาโดนตีป่ะ
เตะเลยเตะเลย
นี่ขอแล้วขอแล้วนะตอบผิดมันก็ดูแบบอย่าเล่นเกมเอาวีอะถ้าตอบผิดอะ
จริงโง่ใครตอบผิดอ่ะ
โอ้โหไก่เคตีโคตรเบาเลยพี่คำตอบสุดท้ายคือวีโร่ครับ
เอ๊
อีกแล้วเหรอ
ง่ายโคตรง่ายง่ายเหี้ย
โคตรง่ายคือคนดูเม้นแล้วถ้าคนดูคิดว่าอันนี้ง่ายเขียนคำว่าง่ายพร้อมกับ JK
แต่กูไปนึกถึงไอ้นี่กูไปนึกถึงกิลเดอร์แบบว่ากำลังง้างอะไรเงี้ย
1 2 3
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยโอ้โห
กูรู้แล้ว
อ่ะกูเสีย
โอเคเอา
เดี๋ยวตลาดครับ
ไม่
เดี๋ยวตลาดครับ
ไม่ได้
ไม่คนยกก่อนมีสิทธิ์ให้เอางี้ดีกว่าไอเคถ้ามึงตอบถูกมึงตีทุกคนเลย
แล้วถ้ากูตอบผิดอ่ะกูโดนตี
โดนทุกคนตี
ก็เฮียแล้ว
ให้น้องเจนตีคนเดียว
กูวิเคราะห์ก่อน
กูว่ามาเพื่อแค่เนี้ยมาเพื่อตี
ตีเลยตีแรงๆไม่ต้องกลัวไม่มีดราม่า
จริงเหรอ
มันเป็นกฎ
เป็นกฎ
ถ้าไม่แรงคนดูมันจะไม่อินไปกับเรา
ถ้าสมมติว่าเราตีเพื่อนที่ไม่แรงคนด่าเรานะ
อันนี้คือการทำงานนะคะทุกคน
ใช่
ไอเนี่ยตรงส่วนเนี่ยมันเป็นภาพ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
มีค่อยวิเคราะห์ให้เขา
เป็นภาพ
เขาเอ้ยเขาเอาสูตรไปส้มนะ
ตรงนี้
สูตรไปส้มนะ
ตรงส่วนนี้เป็นแขนแล้วเนี่ยเป็นผ้าที่โพกเอาไว้ตรงช่วงแขนตรงนี้
วิเคราะห์ได้ดี
สีน้ำเงินแบบนี้บอกเลยว่าตัวนี้เขาเคยเป็นคู่จิ้นกับมูหลาน
เฮ้ย
คำตอบนั่นคือ
เฟิร์สแรกที่กูเห็นเลยไอริไป
ไอริตรงไหน
แขนนี่ไม่ใช่หรอ
ก้มครับน้องให้เกียรติทำงานเลย
โอ้ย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 เออมาตรงนี้
มาต่อไป
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์นะ
และหลังจากข้อนี้จะไม่มีการลงโทษแล้วครับผม
เดี๋ยว
อยากตอบ
วิเคราะห์โชว์ไหม
ผมคิดว่าน่าจะเป็นส่วนของหน้าอก เป็นหน้าอกแล้วก็อันเนี้ยกออกที่เป็นสามเหลี่ยมอ่ะมีไม่กี่ตัวแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยน่าจะเป็นแบบยกเขาขึ้นมาน่าจะเป็นส่วนเอวลอยเดาว่าเป็นฉี่ครับ
นมไหม
รู้ตอนเฉลยเหี้ย
เชี่ยของจริงพอเขากรีดออกมาเขาจะมีตัวหนึ่งหลุดออกมาใช่ไหมยังมีแบบตัวโอออกมา
กูเลือกสีโคน
ข้อ8
ไออันนี้กูได้ชัวร์
เอาแล้ว
1,000,000%
มา
ตอบเลย
กูชอบมันว่ะ
อลิส 1,000,000% อลิส
เฮ้ยทำไมถึงรู้ขนาดนั้นอ่ะทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมกรีดเลือดออกมาเป็นโคเดนปันว่าครับ
ไม่มันอยู่ในหม้อเล่นเยอะ
เฮ้ย แล้วเนี่ยกูอยากรู้ว่าที่มึงตอบถูกอ่ะเพราะมันเป็นสีชมพูใช่ไหม
ไม่ใช่กูเห็นคิตตันลงเสื้อมัน
ผมจำได้เหรอว่าเป็นคิตตันลงเสื้อเหรอ
แต่มึงไม่เคยเล่นลิสไม่ใช่หรอ
กูอาจจะเป็นเล่นแต่ว่าแอดมินเป็นอลิสกูจำได้แอดมินอลิส
วิเคราะห์ได้ดีวิเคราะห์ได้ดี
ไปครับ
ข้อ9
ผมว่าใช่กระบี่ผีเสื้อดาวตกตรงนี้มีผีเสื้อบินไปบินมาแต่ถ้าตอบคิกซี่ดูโง่เลย
ใช่
ไม่ใช่กิ๊กซี่
ผมให้พี่ต๋องตอบเอาดิ
พี่ต๋องเอา
ใช่ปะวะ
กิ๊กซี่ผมดูยังไงก็ไม่ใช่
วิเคราะห์ก่อน
เฮ้ยอันนี้
ไม่ใช่ดูจากผีเสื้อแล้ว
แล้วไง
ไม่ใช่กิ๊กซี่
คำตอบคือ
แบบนี้ก็คือ
อ๋อแบบนี้
อิลูเมีย เฮ้ยเดี๋ยว
เอาเลยมาลงโทษตามกฎเกณฑ์
มันเป็นการทำงานนะพี่
โอเคขอหนัก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่ลูเมีย
ครับผมครับมันไม่น่าใช่คิกซี่เพราะเราคิกซี่มันไปแล้ว แล้วก็มันโทนสีประมาณเนี้ยมันมี skin หนึ่งที่ผมนึกถึงเห็นปุ๊บแล้วนึกถึงเลยก็คือ skin ของอีลินตัวที่มันแบบ skin ที่ม่วงๆหน่อย
มีด้วยเหรอวะ
มันจะมี skin หนึ่งอีลินม่วงๆหน่อยเออที่ไปซื้อมาแล้ว skin มันม่วงๆหน่อย
จาก main อีลินนะ
ตอบอีลินครับ
เฮ้ย
สวย
อ้าวเดี๋ยวนะไม่ใช่ skin ที่กูคิด
แต่ถูก
แต่ถูกเฉย
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ถ้าผมยกอ่ะผมยกตอบเซฟิล่านะเออมี skin นี้เหรอ
โอเคข้อ10
ถูกได้ไงวะไอ้เหี้ยกูไม่ได้นึกถึง skin นี้
ฮะภาพมีแค่นี้
ซิปซิป อ้าว
ตัว
มั่นใจไอ้ คือตอนเนี้ยผมรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นสิ่งนั้นแน่นอนนั่นก็คือลูกกระตาใช่ไหมมันดูมีความในนั้นตอนแรกก็มีความซิปอยู่แต่คิดว่าไม่ใช่กูว่าใช่ไอตัวนั้นแหละยิ่งไอเนี่ยมันกระตือรือร้นกว่าตัวแม่งแน่นอน ตัวที่มีความสามารถในการกลิ้งได้ ไอหมอนั่นก็คือเฟนิกซ์
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย skin หลัก
กูขอเลยเป็ด
แล้วตีกูทำไมอ่ะ
กูขอโทษถามมึงตอบไม่ได้กูขอ
ไอ้คิดกูยกทำไมวะ
ยกมึงถ้ามึงยกมีสิทธิ์โยนให้ได้มีสิทธิ์โยนได้มีสิทธิ์โยนได้
ผมขอยกสิทธิ์นี้ ให้เดบิลเคครับ
ผมบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยมันเคยมีดราม่านิดนึงในเรื่องของมืออย่างนี้
มันนิ้วชี้
เดียว
มันนิ้วชี้
กูต้องรอแม่ง
มันมีดราม่าเรื่องมืออย่างนี้
ว่าไงต่อ
มันมีใช่ไหมมันมีใช่ไหม
คำตอบค่ะมันคือ
ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่มันมีดราม่าเรื่องมือ
หน้าน้องเขาโคตรสิ้นหวังแล้วมึงอะ
เอาจริงป่ะ
เอามึงตอบให้ถูกก่อนตอนนี้
จำได้แต่ว่านึกชื่อมันไม่ออก
อ้าว
โอ้ปัญญาอ่อน
คำพูดมากมาย
ความหมายโตโน่
ความหมาย
ความหมายไม่มีอะไรเลย
อ่ะเอางี้ดีกว่าเคถ้ามึงตอบผิดมึงจะมีบอยโชว์ อยากเห็นเต้นบีบอยอยากเห็นป่ะ อ่ะเจเราพูดเราอยากเห็นพี่เคเต้นบีบอยโชว์
พี่ตอบเลย
รอเลี้ยว
ฮะ
เลี้ยวเลี้ยว
มาอัพบีบอย
บีบอย บีบอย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 
แค่ step เดียวก็ไม่ได้หรอ
ถึงจะเต้น
ไม่ก็เต้นแบบอย่างนี้ไง
แค่พี่ไปกระยิบกระยิบก็โอเคแล้ว
ออริชั่นเรื่องหนึ่งอะออดิชั่นเรื่องหนึ่งอะ ชอบป่ะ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 
เอาค่ะเอาค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้มุกไม่ได้มุกไม่ได้มุก
ชอบชอบชอบ
ว่านี่ส่วนตัวว่ะเนี่ยว่าส่วนตัวว่ะ
วันนี้อยากเล่นแล้ว
ชอบหรือเปล่า
ขอออดิชั่นโน่นหนึ่งท่าหนึ่งออดิชั่นโน่นหนึ่ง
ในวันที่เขาได้พบกับเธออีกครั้งหนึ่ง
เย้
เทมาเทมาเทมา
เจ้าของคลิปกูชอบใจจัดเลยอ่ะทุกคนเชื่อว่าเราพยายามให้เคเต้นอ่ะไม่เคยเต้นเลยจนน้องเจนมาไม่ยอมเต้น
อันนี้เรื่องมันยอม
ผมให้มันเต้น B-boy ประมาณแบบเป็นเดือนแล้วว่ะเจนขอคำเดียวเต้นเลยอ่ะ
แต่ว่าตัวนี้
พี่แถวพี่แถว
เคยมีอันนี้จริง
อาจจะตอนนี้รอเรียกผิดแล้ว
อ่ะหนูเองหนูว่าอิลูเมีย
ผิด
หนูตอบผิดหนูต้องไปเต้น B-boy ไปหนูไปเต้น B-boy ไม่ดู
เดี๋ยวพี่ตีให้พี่
หนู
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยเค
Assemble.
เราเต้น
ไม่ช่วยจริงไม่ช่วยจริง
เฮ้ยไม่ช่วยวะต้องทำงี้
กูทำอะไรผิดเลย
กูได้ไฮไลท์แล้วเนี่ยได้ไฮไลท์
ถือว่าเมื่อกี้น้องโดนตีไปแล้ว
แล้วหน้าพี่เขามันอยู่ตรงนั้น
แสดงว่าเมื่อกี้พี่ตีบนพี่ต๋องตีล่างนะ เนี่ยอย่างเงี้ย
พี่แอบตีเหรอ
ผมขออนุญาตนะผมออกของเวทท่าแบบนี้แบบมันดูเหมือนแบบยิงนิ้วเลยนะเมื่อกี้ไม่ใช่อิลูเมียรอเลี้ยวไม่ใช่ขออนุญาตตอบว่าเทวนัท
เทวนัทบ้าลุงเมดเหรอของเมดบ้า
ตี
โอ้ย
ระเบิด
ตัว
แค่กูไม่ไปเกมกับมึงนี่นะ เฮีย เอ็ง
พอครับ ขอทีเถอะข้อแนะนำไปแล้วลิเลน่าครับ
โอ้ skin หมาไอ้ skin แปลงร่างเวทมนต์
โอ้ยรู้เนี่ยรู้อันนี้รู้จักอะไรครับ
แสดงว่าไม่ใช่
รู้จักเป็น skin ที่ผมตั้งใจซื้อให้เมีย
เย้ดู
ขอแก้ข่าวนิดนึงพอเปิดมาแบบไม่ใช่ตัวที่ไม่ใช่ไอ้นั่นละ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไอ้ดราม่านั่นคือตัวอะไร
อะไรเนี่ย
ไอ้ดราม่านั่นกูน่าจะจำผิดเกมแล้ว
ไม่มันน่าจะเป็นเกมนี้แหละหนู
จริงเหรอมันคือตัวอะไร
แต่ว่าหนูจำตัวไม่ได้
นานแล้ว
ใช่มันมีอยู่ตัวนึงอ่ะ
มันไม่เคยมีดราม่า
ไอ้มือนี่เหรอ
ใช่ใช่
เพราะอะไรมือ
มันทำมืออย่างนี้เลยมั้ง
เหมือนมือมันดูแบบ
มันไม่ตั้งใจแต่
เบี้ยวอ่ะเหมือนมือมันทำออกมาไม่ดีอ่ะเกมนี้ใช่ไหม
แต่ว่าเคยเห็น
มันมีอยู่มันมีอยู่
มันมีใช่ไหม
ช่างแม่งเถอะป่ะ
ใครรู้ว่าคอมเมนต์บอกหน่อยครับ
นะฮะอยากรู้คุณโคตรอยากรู้เลยนะ
อยากรู้เหมือนกัน
ข้อที่12ต่อ
อ่ะ
โอ้พ่อ
กู
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้น้องเจนน้องเจน
เจเดี๋ยวก่อน
กิวกอด
ผิด
ใช่หนู
อ่ะกูว่าในว่าคิวก่อนตอบผิดกูเอาพี่ต๋อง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 ก่อนตีพี่ต๋องต้องตะโกนคิวก่อนกิ้ว
คิวกรอบ โอ้ยเหี้ย คิวก่อนกูออกของเวทปะเนี่ย
ตีลูก
เบาหาย
คิวกรอน
อันนี้กูวิเคราะห์ได้ ส่วนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นชุดแหละ
ไม่มีใครคิดกูไม่คิดกูไม่คิดกูไม่คิด
แล้วอ่ะตรงส่วนนี้มันคือเป้ากางเกง
เฮ้ยเฮ้ยใช่เหรอเฮ้ย
จริง
มันคือจุกรูมันคือจุกรู
จุกรูที่ไม่ใช่จุกแหละ
กูว่าเขาไม่น่าเอาเป้ากางเกงมา
มันคือเป้ากางเกง ไม่ผมว่าเป้ากางเกง
ก็เป็นไปได้
ตัวนี้เนี่ยเป้ากางเกงแน่ๆแต่ว่าเป็นของตัวอะไรขอตอบซาต้าซาต้า
ผิดค่ะ
โอ้ยเฮียกูถามจริงคนดูที่ติดตามเคกันมาตลอด มันคิดยังไงกับมันช่องใจร้าวคงเห็นมันบ่อยแล้ว
คือทุกคนก็รู้อยู่ว่ายังไงก็เพื่อนผมแต่ปกป้องไม่ไหวแล้ว
ลองขอลองเผื่อเป็นการตัด choice ตอนนี้เลือกอยู่2-3ตัวถ้าเป็นจุกู้นะกูจะนึกถึงแม็กแต่แม็กไม่ใช่โทนสีนี้
แม็กมาจากหุ้มเหลืองนะ
แต่ถ้าฟ้าๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นขาพับจะนึกถึงนาคอส skin หมาป่า
งั้นเอาสักอันหนึ่ง
นาคอสครับ
ผิดค่ะ
ไม่ใช่ว่ะตัด choice ตัด choice ตัด choice
ผมขออนุญาตตอบด้วยความเป็นหินหินอย่างนี้คิดอะไรไม่ออกหินตัวหิน
ลัมเบอร์
ลัมเบอร์
ไม่ใช่กวนเป็นคน
ไม่เป็นคน
ดาซี่อ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่มีใครรู้ไม่ค่อยมีใครรู้จักมึงหรอกเอาเลย
เฮ้ย
กูบอกให้มึง up จุดอ่อนเยอะๆมึง up จุดอ่อนเยอะๆมึงตีพลาดเลยเนี่ยมึงไม่ up จุดอ่อนมาเนี่ย
เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย
คือกูนั่งมองแบบ ตั้งใจแล้วว่ากูอยากรู้ว่ามันจะตีแรงไหม
จริงคือกูเห็นมันยืนแบบเฮ้ยปวมึงเอาขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เหี้ย
กดป้องกันไม่ทัน
อ่ะผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ตานิดครับ
น้องละน้องเจนละประหาร
เอาเลยลูกเอาเลย
มือขอสองมือ
มีใบเพิ่มมีใบเพิ่มมีใบเพิ่ม
อ่ะ
เป็น fighter tank
ก็ตอบได้ไหม
นี่ขอตอบได้ไหม
ขอตอบได้ไหม
โอเมก้า
มันตอบไปแล้ว
ผิดค่ะ
ไม่ก็ตอบไปแล้วก็ใช่ดิ
ใช่ใช่ใช่
เออ
I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky.
ว่าแล้วทำไมหันมามองหน้า มุกนี้พอแค่นี้นะมุกนี้พอแค่นี้นะ ไอ้ตา
กูเจ็บโหนกแก้มมากเลยเหี้ย
ตอบเลย
อ่ะตอบแล้วตอบแล้ว
fighter tank อัตรา
fighter ด้วยเหรอ fighter ด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวเลยไอ้เหี้ย
แม็กแล้วกัน
ผมรู้แล้ว
เดี๋ยวนี้ต้องฟาดกับ
ถูกแน่นอนลิกเตอร์
อ่ะมึงตีมึงตีมึงตี
เหี้ยไม่มีใครรู้เลยเหรอ
เอ้ยยังไม่ไหวไม่ได้เพียบเช็ดน้ำตา
ไม่เลยต่อ
มีดาบยักษ์
เค
ตอนนี้กูใช้พลังเนี้ย
ไม่แค่เขาบอกดาบยักษ์นึกถึงไอ้ตัวตีมังกรอ่ะมอส ต้อง เดี๋ยวนะมอทอสแล้วเดี๋ยวพยักหน้าทำไมเมื่อกี้
บอกว่าพี่
เดี๋ยวคุณตีสองมุก
ดาบยักษ์เหลือไม่กี่ตัวแล้วปะเหลือทาจิแล้วกัน โอ้ถ้าทาจิ เอองั้นก็ไม่ใช่ละเหี้ยไม่รู้ละ
เขาตอบก่อน
มาหลอด
กูจะตอบมาหลอด กูจะตอบมาหลอดมันเหลือดาบ
เออไหวเหี้ย
โอ้โห
อย่างน้อยกูถูก
ไอ้เหี้ยมันคือจุกู้จริงด้วย
จุกรูกูถูก
ไม่กูถามจริงว่าวันๆมึงไปซูมดูจุกู้
อย่างน้องซูมดูอาวุธ
อ่ะ
จุกรู
โอเคอาจจะเป็นวันนี้เฮ้ยวันนี้กูอยากซูมจุกู้อาวีดูอ่ะกูซูมเงี้ยอันนี้เหลือกี่ข้อ
เหลืออีก2 ข้อ
อ่ะมา2 ข้อสุดท้าย
ไปข้อที่3ค่ะ
มันดูมีความเป็นหุ่นยนต์แปลกๆผมขอตอบว่าติกกี้ครับ
ติกกี้ยนต์ไอ้ตัดเวทมนต์
มันม่วงๆอ่ะ
โอ้หุ่นยนต์มึงตอบเวทมนต์
อะไรคะ
มันง่ายแบบ
อะไร
จริงเหรอง่ายเลยเหรอ
เอาจริงง่าย
งั้นหนูลองได้ไหม
นี่อ่ะให้เธอลอง
ก่อนพี่รู้แล้ว
จริงเหรอ
แพ้ตอบผิดโดนตีรอบวง
ได้
เฮ้ย
เฮ้ย เอาเว้ย
ดาซี่
อะไร
อ่ะรอบวงตามเกมจริงๆรอบวงรอบวงรอบวงอ่ะพี่ต๋องรอบวง
โอ้
เมื่อกี้สกิ
วันนี้คิวก่อนกูออกของเบาจังวะไอ้เหี้ย
ดับแดงดับแดงหายไปหมด
กี่ทีก็ฮาวอ่ะเหี้ย
กู สาหลบให้ตีง่ายๆนะ โอเมก้า
ดีแล้วกูจะตอบแบบนี้
เอาลงโทษกับลูกเลย
เหมือนโอเมก้าป่ะอ๋อผมรู้แล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นลับเบอร์
ไอ้เหี้ยเคไม่เยอะ
ไอ้เหี้ยเคมนึกลูกดอก
คำใบ้มา
มี skin เป็นจักรวาล
คือเฮ้ยผมรู้ก่อน กูว่า skin จักรวาล
เฮ้ยแต่มันได้แล้วมันได้แล้ว
เอาไม่ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
กูยกแล้วกูเลี้ยว
เลี้ยว
กูว่ากูอันนี้กูว่ากูได้ตัวนี้นะผมบอกเลยว่า pro player เล่นบ่อยมาก
เฮ้ย
pro player ที่เล่นตัวนี้เนี่ยเขาเป็น main และชื่อของเขาอ่ะสองพยางค์
พูดอีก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 
รอเอ้ยไม่เราต้องการคนอย่างคุณ
แต่กูว่าใช่
ใช่
ตอนกด skill มามัน skin เนี่ยมันจะพูดว่า I'm the world
เฮ้ยพูดอีก
โอ้ยโดเยโด
ตัวนั้นคือให้ยิงเตะครับ
กูว่า โอ้ยเนี่ย
มึงคิดให้ใส่วะ
เล่นตัวนี้
มึงคิดให้ใส่วะ
ไม่เลย
หายา
ผมไปตอบอิลูเมียพอจักรวาลมันก็อิลูเมียเลย
มันจะบีบโลกอีก skin มันกูเล่นบ่อย skin นี้
ไม่ใช่ skin นี้
skin นี้แหละ
skin นี้
แหละ
เชี่ยเชี่ยเคไม่
แต่ skin นี้เท่นะ skin นี้เป็น skin หนึ่งที่สวย
อ่ะข้อท้ายมาข้อท้ายมา
3 2 1
เอากูยกคำเพี้ยเลย
โล่งเลย
เอากูไม่รู้
โล่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูขอวิเคราะห์เลยแม่งมีแค่2ตัวในใจกูเท่านั้นแล้วถ้ามีคนคิดเหมือนกูกูตอบผิดแม่งเอากูแน่กูว่าด้วยความโทนสีนี้
มันดูอนิเมะอยู่นะ
ใช่ใช่ไหมใช่มันดูมีความอนิเมะมันดูผสม ผมขอตอบว่านาคอสครับ
กูคิดเหมือนมึงแต่ไม่ถูก
แวน Dimension Slash
เฮ้ย
เอาไปถูกนะ
เอามาตีกูทำไมวะ
มันถูก
แวนอะไรนะคะแวนอะไร
แวน
มึง Dimension Slash
ไม่ใช่เอามัน
Dimension Breaker
Breaker โดนแวน
แปลก
ตอบผิดนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแต่แวนไงแวน
ไอ้เหี้ยแวน Dimension Slash
มันมีความอนิเมะ
เฮ้ยสิ่งน้อยกูก็นาคอสนะ
skin นี้ใหม่
Dimension Breaker นะ
เฮ้ยแล้วมันอยู่ตรงไหนของมันนะภาพเมื่อกี้
กูว่าแขน
เฮ้ยกูรู้แล้ว
แขนปีศาจ
แขนปีศาจ เล็บของปีศาจเล็บของปีศาจอ๋อข้างตรงขวามันไม่เห็น
ใครจะรู้บ้าง
โคตรยาก
อะไรตอบได้ไงวะ
นั่นเด็กกูตอบได้ไงวะ
สรุปคะแนนครับ และ
คลิปนี้เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างของเคเค
ใช่ครับผม
ขอบคุณคุณใจร้าวที่พาผมมาชื่นชม
จริงๆผมเรียกว่าผมพามาบ่อยแล้วแต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมความที่มันโชว์มายังไม่หมดสักที
กูตอบถูก2ข้อ
จริงเหรอ
แต่ว่ามึงตอบผิดหลายข้อก่อนนะ
ไม่ผมไม่สนในสิ่งที่ผิดผมจำแต่สิ่งที่ถูก
แต่มึงเจ็บหัวไหมวันนี้ โอเคครับฝากช่องเจนนะครับ
ฝากติดตามเจลลี่เจนด้วยนะคะชื่อทุกช่องทางชื่อว่า JELLYJANE ค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเอาฝากทุกคนเลยดีกว่าไปไหม
และฝากช่องไอ้พวกโสมมพวกนี้ด้วยครับ
โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย